สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำเอาของเล่นของสะสม ทั้งใหม่และเก่า มารีวิวให้ชมกัน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของเราเป็นครั้งแรก ก็สามารถเข้าไปกดติดตามพวกเรากันได้ที่ช่อง SuriSofiaStory เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรีวิวของเล่นของสะสมแบบนี้ สำหรับของเล่นที่เราจะนำมาแกะกันในวันนี้ ก็เป็น Classic Predator เวอร์ชัน 2.0 จะเป็นยังไง ไปรีวิวกันเลย สำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวตัว Classic Predator ซึ่งก็อยู่ในตระกูลของ Predator เวอร์ชัน 2.0 หรือ MMS 162 งานจากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี 2011 โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลย เมื่อเปิดออกมาก็จะพบกับโมเดลฟิกเกอร์และอุปกรณ์จาก Classic Predator MMS 162 เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ของที่อยู่ในถาดด้านในกันก่อนเลย ก็จะมีชุดมือพร้อมกับจอยสำรองของตัว Classic Predator แล้วก็จะมีชุดฐาน ซึ่งเป็นฐานไดโอรามาที่ทำออกมาได้อย่างสวยงาม ซึ่งตัวฐานก็จะเนรมิตออกมาให้เป็นเหมือนกับอยู่ในป่า แล้วก็มีรูปของโครงกระดูก และก็หัวกะโหลก โดยที่เราสามารถนำฐาน2ชิ้นนี้มาประกอบกันได้เลย ซึ่งเมื่อประกอบกันเข้าไปแล้ว ก็จะเป็นฐานที่ทำออกมาใหญ่โตอลังการแบบนี้เลย จากนั้นก็จะมีหน้ากากมาให้2ชิ้น ซึ่งก็เป็นหน้ากากในเวอร์ชั่นธรรมดา กับเวอร์ชั่นที่มีรอยแตกแบบนี้ โดยที่ตัวหน้ากากเราสามารถเอาไปสวมทับที่หน้าของตัว Predator ได้เลย นอกจากนั้นตัวหน้ากากยังมีฟังก์ชันในการเปิดไฟได้อีกด้วย จากนั้นก็จะมีปลอกแขนพร้อมกับชุดเอฟเฟกต์ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ก็มีฟังก์ชันในการเล่นไฟอีกด้วยเช่นกัน ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำการทดสอบให้ดูกันเลย จากนั้นก็มาถึงคิวของตัวโมเดลฟิกเกอร์กันบ้าง ก็จะเป็น Classic Predator ซึ่งทำออกมาเป็นรุ่นที่ 2 แล้ว ซึ่งในเวอร์ชั่นที่ 2 นี้ ก็ได้มีการปรับปรุงและทำออกมาได้อย่างสวยงาม ทั้งในส่วนของหน้าที่ทำออกมาได้เหมือนกว่าเวอร์ชั่นเดิม รวมทั้ง body ที่มีความหนาและแน่นปึกมากกว่า พวกชุดเกราะต่างๆ ก็ทำออกมาได้เข้ารูปกับตัว body ของเวอร์ชันนี้เลย ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าสวยและถูกใจสาวก Predator แน่นอน และในส่วนของหัวก็ยังจะมีปากมาให้เปลี่ยนอีกด้วย ซึ่งปากที่ให้มาก็จะมีทั้งเวอร์ชั่นธรรมดา และก็เวอร์ชั่นที่อ้าปาก สำหรับวัสดุที่ใช้ทำโมเดลฟิกเกอร์ตัวนี้ ในส่วนของผมก็จะเป็นยาง ส่วนจุดต่างๆ ก็จะเป็นพลาสติกแทบจะทั้งหมด ซึ่งข้อดีของชุด costume ตัวนี้จะไม่มีส่วนของหนัง ซึ่งก็ทำให้เราวางใจได้ระดับหนึ่งว่าจะไม่มีจุดลอกเกิดขึ้น และจุดต่อจุดขยับต่างๆ ก็ยังคงแข็งแรง สามารถจัดท่าเล่นท่าได้ตามใจชอบเลย ในส่วนของไหล่ของ Predator จะมีปืน cannon เล็กๆอยู่ ซึ่งตัวปืนนี้สามารถขยับไปมาได้ สำหรับการใส่หน้ากากของตัว Predator เราจะต้องทำการถอดปากแล้วก็คางตรงหน้าของ Predator ออกก่อน ถึงจะสามารถใส่หน้ากากเข้าไปได้ โดยที่ผมจะทดสอบใส่หน้ากากทั้ง2เวอร์ชันให้ดูกันเลยสำหรับหน้ากากทั้ง2เวอร์ชันนี้ สามารถต่อสายด้านหลังเพื่อเปิดไฟได้ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูเลยในส่วนของแขนอย่างที่บอกไปว่าตรงส่วนนี้จะมี part ชุดเกราะที่สามารถเปิดไฟได้ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทดสอบระบบไฟพร้อมกับใส่ตัวเอฟเฟกต์กันดูโอเคก็เรียบร้อยสำหรับการรีวิว Classic Predator เวอร์ชัน 2.0 ซึ่งก็ทำออกมาได้อย่างสวยงาม แฟนพันธุ์แท้และสาวก Predator ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด